ในขณะที่กระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าจะตรึงราคาให้ยาวที่สุดในขณะที่ราคาน้ำมันปาล์มนั้นมีราคาที่ต่ำลงแต่ในภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกที่กำลังเกิดขึ้นจัดว่าหนักถึงหนักมากในหลายๆประเทศสำหรับประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสทองนะครับที่เราจะทำการส่งออกแต่เทียบกับสภาวะการเศรษฐกิจของประเทศไทยอัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นในรอบ 13 ปีแต่ก็ยังคงไม่หนักเท่าสหรัฐอเมริกาและอังกฤษรวมทั้งฝั่งสหภาพยุโรปที่ปรากฏว่าอัตราเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ 40 ปีเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะ <coughs> ที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ สถานการณ์ที่น่าจับตามองตอนนี้คงหนีไม่พ้นสถานการณ์ยูเครนคุกรุ่นหนักมากขึ้นนะครับสถานการณ์ดูแล้วจะยืดเยื้อส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมไปทั่วโลกเลยทีเดียว เริ่มต้นที่ฮ่องกงฮ่องกงสั่งผู้ป่วยโควิด -19 ต้องสวมกำไลอิเล็กทรอนิกส์นะครับกันหนีออกจากบ้านตามอย่างมาตรการในจีนแผ่นดินใหญ่ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขของฮ่องกงนะครับกำหนดให้ผู้ป่วยโควิด -19 บนเกาะทุกคนถูกสั่งกักตัวนะครับสวมกำไลอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว เพื่อห้ามคนเหล่านั้นออกจากที่พักตั้งแต่วันศุกร์ตั้งแต่10 ที่13 10ขออภัย15 กรกฎาคม <coughs> นะครับที่ผ่านมาเล็งพบมาตรการโควิด -19 เป็นศูนย์ของรัฐบาลปักกิ่ง รับปากไม่ใช้กำไล EM อิเล็กทรอนิกส์ติดแบบเรียลไทม์อย่างแน่นอน นะครับในขณะที่ปักกิ่งก็มีการเตือนอาเซียนนะครับอย่าตก เป็นเบี้ยแต้มต่อให้พวกมหาอำนาจตะวันตกนะครับพวกเน็ตชาวสหรัฐอเมริกาก็แซวว่ามีแต่จีนที่สามารถหาผลประโยชน์จากชาติเหล่านั้นได้ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนหวังอี้นะครับออกมาเตือนอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาว่าอย่าตกเป็นเหยื่อถูกใช้เป็นเบี้ยแต้มต่อให้กับบรรดาชาติมหาอำนาจตะวันตกทั้งหลายชี้เสี่ยงแต่ต่อการเปลี่ยนปัจจัยนะครับการเมืองเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะครับในภูมิภาคชาวเน็ตตะวันตกนะครับวิจารณ์กลุ่มตีความเป้าหมายชี้มีแต่จีนเท่านั้น ที่จะสามารถใช้อาเซียนนะครับเพื่อป้อนความกระหายอำนาจและทรัพยากรธรรมชาตินะซึ่งล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกา เดินทางมายังประเทศไทยและเรียกร้องให้มีการกดดันนะครับให้ไทยทำการกดดันพม่าหลังจากที่มีการรัฐประหารและไม่ยอม นะครับที่จะมอบแหล่งพลังงานให้กับฝั่งของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันทรงตัวทองคำลงหลังดอลลาร์แข็งค่าหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบ ราคาน้ำมันทรงตัวนะครับจากปัจจัยผสมผสานระหว่างอุปทาน ตึงตัวความคาดหมายอุปสงค์ลดลงสืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ในจีนส่วนวอลล์สตรีทปิดลบนะครับจับตาข้อมูลอัตราเงินเฟ้อ และรายงานผลประกอบการของบริษัทขณะที่ทองคำแตะต่ำสุดในรอบ 9 เดือนเลยทีเดียวนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็ทำให้ยูเครนนั้น นะเครียดนะครับปรากฏว่าปูตินแสบสั่งออกหนังสือเดินทางนะครับรัสเซียแบบด่วนมอบสิทธิ์ให้กับชาวยูเครนทุกคน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียออก กฤษฎีกานะครับฉบับหนึ่งมอบสิทธิความเป็นพลเมืองเร่งด่วนแก่ชาวยูเครนทุกคนท่ามกลางปฏิบัติการทางทหารรุกรานยูเครนที่ยืดเยื้อมายาวนานกว่า 4 เดือนแล้ว กฤษฎีกาดังกล่าวระบุว่าพลเมืองของยูเครนทุกคนได้รับสิทธิยื่นคำร้องเข้าเป็นพลเมืองของสหพันธรัฐรัสเซียในวิธีแบบรวบรัฐ นะครับในฝั่งของยูเครนนะครับก็รุดออกมาประณามกฤษฎีกาล่าสุดของปูตินในทันทีโดยกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนระบุว่ากฤษฎีกาดังกล่าวนั้น เป็นหนึ่งของการละเมิดอำนาจอธิปไตยและบูรพาพแห่งดินแดนของยูเครนขัดแย้งกับบรรทัดฐานและหลักการกฎหมายระหว่างประเทศ นะฮะเขาบอกว่าชาวยูเครนไม่ต้องการสิทธิความเป็นพลเมืองของปูตินและความพยายาม กำหนดมันผ่านการใช้กำลังถึงคราวล้มเหลว นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนระบุ พร้อมเรียกกฤษฎีกาของปูตินที่ประกาศมาว่าไร้ค่านะครับแล้วก็พิสูจน์ชัดถึงความกระหายการรุกรานของยูเครนนะครับในขณะที่ยูเครนก็มีการเตือนรัสเซีย เตรียมยกระดับสู้รบในดอนบัสนะครับพบเป็นรองสุดกู่มีอาวุธน้อยกว่า1-8 ยูเครนเตือนนะครับว่ากองกำลังรัสเซีย กำลังยกระดับการต่อสู้นะครับตามเมืองสำคัญต่างๆในภูมิภาคดอนบัสขณะที่กองกำลังนานาชาติป้องกันดินแดนยูเครน ยอมรับแสงยนุภาพด้านปืนใหญ่หนักของ ยูเครนเป็นรองผู้รุกรานอย่างสุดกู่ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ดิ้นเลยทีเดียวฮะสงครามก็ส่อจะบานปลาย ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาได้ข่าวว่าอิหร่านจะมีการส่งโดรนติดอาวุธไปทำการสนับสนุนเข้าทำการยึดยูเครน อิหร่านกำลังมีแผนมอบโดรนต่อสู้ศักยภาพติดอาวุธ จำนวนหลายร้อยลำแก่รัสเซียสำหรับนำไปใช้ในปฏิบัติการทางทหารในยูเครนจากการเปิดเผยของเจ้าที่ระดับสูงรายหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ความเคลื่อนไหวที่ก่อความกังวลที่ทำให้สถานการณ์อาจจะลุกลามและบานปลายที่ปรึกษา นะครับด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวเปิดเผยว่าตามข้อมูลที่รับจากบรรดาที่มีมุมมองสนับสนุนสหรัฐอเมริกาพบว่า กองกำลังของรัสเซียกำลังเผชิญกับความท้าทายในการ ประคับประคองอาวุธของพวกเขากำลังสูญเสียยุทโธปกรณ์ไปมากมายในยูเครนอย่างไรก็ตาม เขายอมรับว่า ไม่เป็นที่ชัดเจนว่าอิหร่านจะส่งมอบโดรนให้แก่รัสเซียไปแล้วหรือไม่แต่เน้นย้ำว่าพวกกบฏฮูตีในเยเมนต้องใช้โดรนของอิหร่านปฏิบัติการโจมตีซาอุดีอาระเบียอยู่แล้ว เขายังบอกว่ากองกำลังยูเครนประสบความสำเร็จโดยเฉพาะการใช้อากาศยานไร้คนขับนะครับติดอาวุธต่อสู้ที่ผลิตโดยตุรกี ใน ขณะที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรอื่นๆได้มอบโดรนนะครับมากมายหลายรุ่นที่มีขนาดเล็กกว่าให้กับยูเครนทำการต่อสู้เช่นกัน เป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งรองประธานาธิบดีนะครับของไต้หวันเยือนญี่ปุ่นเคารพศพอาเบะเป็นการส่วนตัว รองประธานาธิบดีวิลเลียมไลแห่งไต้หวันเดินทางเยือนญี่ปุ่นนะครับเป็นการส่วนตัวเพื่อเคารพอดีต นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะ ถึงแก่กรรมจากการถูกลอบสังหารนะครับนับเป็นเจ้าที่ระดับสูงของไต้หวันที่เดินทางมาเยือนญี่ปุ่นในรอบกว่า 50 ปีเลยทีเดียว ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนตอนนี้ก็อาการปั้มปั้มเป๋อเป๋อฮะสื่อเผยประเด็นสูงวัยของโจไบเดน ก่อความกังวลให้กับทำเนียบขาว อายุของประธานาธิบดีโจไบเดนกลายเป็นประเด็นมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับทำเนียบขาวตามรายงานของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์นะครับอ้างอิงจากแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามหลายคนโดยบรรดาเจ้าที่เหล่านั้นยอมรับว่า ระดับพลังงานของผู้นำสหรัฐอเมริกาไม่อยู่ในระดับเดียวกันที่เคยมีมาและพวกเขาเฝ้าดู ประธานาธิบดีอย่างเงียบๆประธานาธิบดีโจไบเดนอายุ 79 ปีดูเหมือนจะมีพลังงานลดลงนะครับผู้ช่วยบางส่วนของเขา อ้างว่ามีบ่อยครั้งที่ผู้นำรายนี้จะมีอาการงุ่มง่ามระหว่างการเดินก่อความกังวลที่มันอาจจะกระทบต่อหน้าที่การงานของผู้นำรายนี้นอกจากนี้เขายังพูดจาติดติดขัดขัดบ่อยครั้งระหว่างการปราศัยต่อสาธารณะ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์นะครับหนังสือพิมพ์เอียงซ้ายของสหรัฐอเมริกาอ้างคำสัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่ เผยว่าพวกเขาถึงกับกลั้น หายใจระหว่างการปราศัยของประธานาธิบดีโจไบเดนในแต่ละครั้งลุ้นว่าเขาจะกล่าวจบโดยไม่พูดผิดพลาดใดๆหรือไม่ทั้งนี้นิวยอร์กไทม์ยังเริ่มตั้งคำถามในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา เกี่ยวกับสภาพร่างกายของประธานาธิบดีโจไบเดนว่ายังคงสภาพเหมาะสมกับการดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีหรือไม่ ปลีกตัวออกห่างจากเคยที่สนับสนุนโจไบเดนอย่างหนักในศึกเลือกตั้งปี 2022 ที่ผ่านมา นะครับในขณะที่โจรอังกฤษปรากฏว่าปลอมเป็นกาดขนเงิน 6.4 ล้านนะครับพนักงานแบงค์ยื่นให้ซื่อๆนะครับไม่รู้ตัวว่าเป็นคนร้าย นะครับมิจฉาชีพนะครับปลอมตัวเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทเอกชนเดินไปขนเงินกว่า 6.4 ล้านบาทจากธนาคารแห่งหนึ่งในอังกฤษอย่างหน้าตาเฉย โดยที่พนักงานธนาคารไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกปล้นอย่างไรก็ดีการปล้นครั้งนี้อาจจะไม่ใช่หมูหมูนะครับเสียเลยทีเดียวเพราะโจร นะครับต้องใส่รหัส keyword หรือ ระเบิดสีเอาไว้ในกล่องบรรจุเงินจำนวน6กล่องซึ่งถ้าหากโจรไม่มีความรู้ หรือไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญในการเปิดกล่องเงินสดก็จะกลายเป็นเพียงเศษกระดาษเปื้อนหมึกเท่านั้นเอง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับมือปืนยิง แล้วก็ปล้นเซเว่นอีเลฟเว่นในสหรัฐอเมริกา4แห่งรวดนะครับเกิดเหตุ ในวันเหตุการณ์เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับมีผู้เสียชีวิต2รายได้รับบาดเจ็บ3คนในเหตุการณ์ ยิงกันก่อนรุ่งสางนะครับที่สาขาเซเว่นนะครับอีเลฟเว่น4แห่งในเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย เจ้าที่ระบุมีอย่างน้อย3เหตุการณ์ที่เป็นฝีมือของโจรคนเดียวกันนะครับเหตุยิงกันครั้งนี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นหลังจากคนร้ายปล้นหรือพยายามปล้นร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น4สาขาในวันที่11กรกฎาคมหรือเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับเป็นวันแบรนด์เซเว่นอีเลฟเว่นฉลอง นะครับก่อตั้งครบรอบ95ปีโดยกินเซอร์บี้ฟรีไม่ต้องคิดเงินใดๆนะครับในอินเดียก็ส่อแจงแซงหน้าของจีนนะครับเป็นชาติที่มีประชากรมากที่สุด ในปี 2023 องค์กรสหประชาชาติหรือ UN เผยอินเดียมีแนวโน้มแซงหน้าจีนเป็นชาติที่มีประชากรมากที่สุดในโลกภายในปี 2023 พร้อมเตือนว่าอัตราการเจริญพันธุ์ที่สูงขึ้น กลายเป็นอุปสรรคต่อการขยายตัวเศรษฐกิจของอินเดียนะครับรายงานของ UN มีการเปิดเผยนะครับว่าจำนวนประชากรโลกแตะระดับหลัก 8,000 ล้านคนในวันที่ 15 พฤศจิกายนปีนี้และจะเพิ่มเป็น 8,500 ล้านคนในปี 2030 และ 10,400 ล้านคนในปี 2,100 อินเดียเคยมีประชากร 1,210 ล้านคนในปี 2021 ตามการตรวจสอบสำมะโนครัวประชากรที่รัฐบาลทำทุกๆ 10 ปีทว่าในปี 2021 นั้นยังไม่มีข้อมูลเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้รัฐต้องเลื่อนการทำสำรวจออกไป UN มีการประเมินนะครับว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรโลกอยู่ในระดับต่ำสุดตั้งแต่ปี 1950 เป็นต้นมาโดยเพิ่มขึ้นไม่ถึง 1% ในปี 2020 ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ที่น่าสนใจตอนนี้นะครับคงเห็นได้ชัดเรื่องของสถานการณ์ในดอนบาสในยูเครน นะครับสถานการณ์หนักหน่วงมากขึ้นที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกามีการสนับสนุนโดรนให้กับทางฝั่งยูเครน และชาติพันธมิตรนะครับของฝั่งสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะกลุ่มองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ก็มีการสนับสนุนนะครับยุทโธปกรณ์รวมทั้งโดรนนะครับให้กับฝั่งของยูเครนเช่นกันแต่คราวนี้มีรายงานว่าอิหร่าน จะมีการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นโดรนติดอาวุธ ให้กับยูเครนบ้างเขาไปให้กับรัสเซียบ้างคราวนี้สหรัฐอเมริกาก็ดิ้นเลยทีเดียวนะฮะเกรงว่าสถานการณ์สงครามจะยาวนานมากขึ้นเพราะฝั่งสหรัฐอเมริกาสนับสนุนฝั่งยูเครนเป็นสำคัญ ในขณะที่สถานการณ์ของประธานาธิบดีโจไบเดนอายุวัย 79 ปีก็ปั้มปั้มเป๋อเป๋อคะแนนนิยม ของประธานาธิบดีโจไบเดนตกต่ำที่สุดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคนในทำเนียบรัฐบาลก็ยังวิตก เรื่องของท่าทีของประธานาธิบดีโจไบเดนโดยเฉพาะการ speed และการทำงานนะก็เรียกว่าช้าแล้วก็ชะงักงันเป็นระยะระยะเกรงว่าจะดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีไม่ไหวการต่อสู้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองตอนนี้ นะครับรัสเซียได้มอบ นะครับพาสปอร์ตให้กับทางฝั่งประชาชนของยูเครนซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็จะยอมรับพาสปอร์ตดังกล่าวนะแต่บางส่วน นะครับจะไม่ยอมรับโดยเฉพาะรัฐบาลของเซเลนสกี้นะครับผู้นำของยูเครนที่แน่นอนไม่ยอมรับจากเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ในภาพรวมเราคงเห็นว่าตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เป็นต้นมาสถานการณ์ทางภัยธรรมชาตินะครับในประเทศไทยก็เผชิญกับฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ depression เข้ามาในประเทศไทย ในต่างประเทศนะครับก็เกิดเหตุการณ์ลอบสังหารนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเกิดเหตุการณ์บุกเข้าบ้านพักและเผา นะครับบ้านพัก ของประธานาธิบดีของปากีสถานเกิดนะครับเหตุการณ์นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะนะครับเข้าไปฮะเหตุการณ์ บอริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็ประกาศลาออกนะครับสถานการณ์ความรุนแรงในยูเครนกลับมาหนักและรุนแรงมากขึ้นนะครับเหตุการณ์ลอบยิงในสหรัฐอเมริกานะครับสถานการณ์กลับมาหนักหน่วงหนักหน่วงหนักหน่วงมากขึ้นตามเวลาของมันในเชิงงานสังเคราะห์นะครับตอนนี้ราคาน้ำมันยังคงทรงตัว นะครับโอกาสที่ราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นมีสูงถ้าสหรัฐอเมริกายังคงเดินเกม คว่ำบาตรนะครับในฝั่งของรัสเซียมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เยอรมนีทำการ ได้รับบทเรียนที่แสบเผ็ดฮะปรากฏว่า รัสเซียทำการหยุดจ่ายก๊าซนะครับไปยัง เยอรมนีนะครับส่งผลทำให้ตอนนี้สภาวะเราเรียกว่าสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหภาพยุโรปกำลังวุ่นวายนะครับเรื่องของปากีสถานสภาวะเศรษฐกิจกำลังตกต่ำและมีอีกหลายประเทศจะตกต่ำแน่นอนส่วนในประเทศไทย ราคาน้ำมันลดลงมา2ละลอกล่าสุดการประชุมคณะรัฐมนตรีรัฐบาลยังคงนะครับให้การสนับสนุนพลังงานโดยเฉพาะดีเซลต่อไปนะครับไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาทเพิ่มเติมนะครับเพื่อไม่ให้ราคาสินค้านั้นพุ่งสูงขึ้นอัตราเฉลี่ยราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ประมาณ41 บาท นะครับต่อลิตรสำหรับประเทศไทยแต่ตอนนี้รัฐบาลขายอยู่ที่ 34.9 บาทนะครับทำให้สินค้าตอนนี้เริ่มทยอยขึ้นในขณะที่กระทรวงพาณิชย์ยืนยันว่าจะตรึงราคาให้ยาวที่สุดในขณะที่ราคาน้ำมันปาล์มนั้นมีราคาที่ต่ำลงแต่ในภาพรวมสภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกที่กำลังเกิดขึ้นจัดว่าหนักถึงหนักมากในหลายๆประเทศสำหรับประเทศไทยถือว่าเป็นโอกาสทองนะครับที่เราจะทำการส่งออกแต่เทียบกับสภาวะการเศรษฐกิจของประเทศไทยอัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นในรอบ 13 ปีแต่ก็ยังคงไม่หนักเท่าสหรัฐอเมริกาและอังกฤษรวมทั้งฝั่งสหภาพยุโรปที่ปรากฏว่าอัตราเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ 40 ปีเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ